ก็รู้สึกว่าโตมาก โตไวเกิน ใจหายอะไรเงี้ยค่ะ
ตาขิงกันระหว่างเจฟกับพีพี
อ๋อ
ว่าเกลจะชอบใคร
เออ
ตรงนี้เราเป็นคุณแม่ของเกลเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
มันก็ภาพมันฟ้องอยู่แล้วป่ะ
อ่า
เออ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้เพราะว่าเขาขิงกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปออกรายการจะต้องแบบว่าให้เกลเออ
มันเป็นเรื่องของเคมีของเขาอ่ะ
อ่าแม่แม่
อ่ะอันอันนี้คือปลอบใจพีพีไว้ก่อน
ปลอบใจอะไรมันแบบก็ต้องยอมรับความจริงป่ะ โมเมนต์หลังคะเขามาเขามาเชียร์คนอื่น แฟนคลับครับ
รู้งานไงรู้งานพี่เกลรู้งาน
ค่ะเขาก็รู้ไงก็เราก็บอกเขาว่าแบบต้อง bye bye ทุกคนนะอะไรเงี้ยป้าเจี๊ยบเขาก็จะแบบ brief มาเป็นสัปดาห์เหมือนกันค่ะ
ยิ้มยิ้มธุรกิจของเขายังเกิดขึ้นได้บ่อยๆไหมคะ
ยังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เริ่มหมดละ
แล้วหมด
เริ่มหมดละ
คือคิดเป็นเวลา
ยิบเป็นเวลาใช่
ถามถึงวันเกิด
หนึ่งขวบแล้วมาสองขวบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบว่ารู้สึกแบบปลื้มกับลูกตรงนี้มาก
ก็รู้สึกว่าโตมาก โตไวเกิน ใจหายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตัวโตทั้งตัวแล้วก็ ความรู้มากการพูดการจาอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเขายกให้เป็นอินฟลูตัวน้อยแล้วนะครับพี่ชมตั้งแต่ที่ลงคลิปกับพี่ชมที่แบบเป็นการแบบขาย
อ๋อค่ะ
รีวิวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างครับลูกสาวคนนี้
ก็ตามนั้นตามนั้น เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้
เขาเลือกมากขึ้นไหมแม่เพราะว่าแบบเขาเริ่มพูดว่าชอบกับไม่ชอบอะไรอย่างนี้ได้แล้วอ่ะ
คือเขาก็ไม่ได้ถึงกับพูดว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้าไม่ชอบก็จะไม่
ไม่
อ้าวเหรอ
สั้นๆเลย
อะไรเงี้ยเท่านั้น
อ่าแล้วแต่
แต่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 คลิปที่ปล่อยมาคือเขาเปิดเป็นคนง่ายๆนะแบบว่า
เออ
อืมเอออืม
เป็นการแสดง
อ่
แล้ว
เอ้า
เราใช้เราเราใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานไหมพี่
า
ไม่ได้นานมากค่ะ จริงๆฉันว่าคนจะถ่ายเด็กก็ต้องทำการบ้านมาประมาณหนึ่งเพราะว่าจริงๆเด็กยังไม่ถึงสองขวบเลยอะอะไรเงี้ยก็จะไปคาดหวังว่า acting อะไรเงี้ยมันไม่ได้แต่ว่าแต่ก็จะ
แต่
brief เขาว่าเค้กมาตื่นเต้นนะตื่นเต้นทำยังไง
อ๋อ
เป่าเค้กเขาก็ตอนนี้เด็กก็วัยนี้เขาก็ชอบเป่าเค้กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้ไกลตัวเขา
แต่คนชมว่าใส่แววเหมือนแม่แล้วนะครับตอนนี้ว่าแบบว่าเลือดนักแสดงมาแล้วแน่นอน
ต้องรอดูต่อไปต้องรอดูต่อไป
แต่เราคิดไหมว่าลูกสาวของคนนี้ก็แสดงเก่งยอดเยี่ยมเหมือนกันพี่ชม
คิดว่าถ้าให้ทำจริงๆอะทำได้
ไม่แสดง
แต่ว่าจะอยากทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่านางแบบ ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงคือบังคับไม่ไม่ค่อยได้
ถามเรื่อง
อ่ะพี่ชมขอถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันเกิดซุปตาขิงกันระหว่างเจฟกับพีพี
อ๋อ
ว่าเกลจะชอบใครตรงนี้เราเป็นคุณแม่ของเกลเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
เออ
มันก็ภาพมันฟ้องอยู่แล้วป่ะ
อ่า
เออ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้เพราะว่าเขาขิงกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปออกรายการจะต้องแบบว่าให้เกล เออ
มันเป็นเรื่องของเคมีของเขาอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วตอนแม่แล้วแม่เห็นทั้งสองเหตุการณ์แม่รู้สึกยังไงบ้างว่าเกลเขายังไง
เราว่าแบบ แม่ไม่ต้องพูดไหมแบบสายตามันก็มันมันทุกภาพมันบอกอยู่แล้ว
เจฟแน่นอน
ภาพเล่าเรื่อง
เออ
แม่แม่
อันอันนี้คือปลอบใจดีๆไว้ก่อน
ปลอบใจอะไรมันแบบ ก็ต้องยอมรับความจริงปะ
ทำไมนะทำไม
ไม่หรอกเราว่ามันเป็นเรื่องของ เคมี มันเป็นเรื่องของเคมีอ่ะ
อ่าจริงๆมันมีวิธีการเข้าหาที่แบบว่าคนเป็นแม่ต้องรู้ไหมคะว่าแบบว่าอันเนี้ยแหละจะเข้ามาจะใช่เลย
เราว่าต้องมีความแบบอ่อนโยน
อ่า
ความอ่อนโยนแล้วก็ เออ แต่จะแข็งมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
จะจะแข็งใส่เขามากก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาแบบ เขาเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะ เออ
ค่อยๆเหรอ
ก็ต้องมีความ soft แต่ก็ต้องแบบ น่าค้นหาด้วยอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าในความเจฟอะปากเขาจะปากเขาจะยิ้มกับเจฟเขาก็เดินแบบว่าเดินไปเดินมาแบบว่า
เอ อจนจนจนพี่ชมมีการแบบอย่างนั้นแล้วพี่ชมมีพยัก
ใช่
เออมองเวลามองลูกเราอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
หน้าด้วยอ่ะ
รู้สึกงามหน้า
อ่า
แต่ เออเขาเพื่อไปกินใจเกล
รักเขาเพราะเขาร้อง Baby Shark ได้
เออ
แต่ถ้าร้องแบบ playlist ของเกลได้คือจะรักกว่านี้
เออ
งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็ไปโรงเรียนทุกวัน
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้มีเพลงอะไรอ่ะ น้องนาลากเกินไปอ่ะเปล่า
อ๋อน่ารักน้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็จะอินเป็นพิเศษกับเพลงนี้น้องน่ารัก
ใช่
เห็นว่าพีพีก็ใกล้จะมาอัดรายการแล้วอย่างเงี้ยเราต้องมีกลยุทธ์เพื่อให้เกลหันมาสนใจไหมแม่
เราต้องไปหัดร้องเพลงเหล่านี้
อ๋อฝากถึงฝากถึงพีพีเลย
แล้วก็ twerk
โอ้โหเยอะนะ
หรือมีแนะนำพีพีไหมว่าจะต้องทำแบบไหนเพื่อพิชิตใจ
นี่ไง แล้วบอกว่าร้องเพลงสี่เพลงนี้
เอาเหรอ
ก็ต้องร้องเพลงตาม playlist
อ่า
ที่เกลชอบ
นางได้ดู แต่ว่าแบบเชิงภาพแบบอาจจะไม่แบบไม่เร้าใจนาง
อ่า อ่ามีกลับมาดูต่อไหมคะมีกลับมาดูใหม่อีกรอบไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ